สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Seven Knights Rebirth ทุกคนครับก็กลับมาพบกับผมเอสิโกคาครับในคลิปนี้เนี่ยเรายังอยู่กับไกด์100 วันกันต่อนะรอบนี้เราจะหลุดออกจากการแนะนำตัวละครบ้างแล้วครับมาสู่ในช่วงของการแนะนำอุปกรณ์กันบ้างดีกว่านะครับก็สมองไหลอีกไหมเนี่ยคลิปนี้เอาล่ะเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่าว่าผมจะมีอะไรมาแนะนำในคลิปนี้ครับหากเพื่อนๆอยากเติมเงินเกมมือถือแบบถูกกว่านะครับก็นี่เลย Elastic Shop รับเติมเกมมือถือไม่ว่าจะเป็นเกม Seven Knights Rebirth เซิร์ฟเวอร์เกาหลีก็รับเติมได้นะหรือเกมมือถืออื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Genshin Impact Honkai Star Rail Wuthering Waves ตรงนี้เนี่ยทางร้านให้บริการเติมถูกกว่าครับใครที่อยากประหยัดแล้วก็ปลอดภัยเนี่ยสามารถแวะไปใช้บริการได้เลยนะตัวร้านเนี่ยลงทะเบียนเป็นบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะเพื่อนๆสามารถตรวจสอบได้ครับหากเพื่อนๆสนใจนะครับเรามีลิงก์อยู่ที่ใต้ description ของคลิปนี้เลยอย่าลืมแวะไปใช้บริการเติมถูกกว่าได้ที่ Elastic Shop ทาง Facebook แล้วก็ Line แอดมีแอดด้วยนะสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการฟาร์มเกมมือถือนะครับอย่างเช่นเกม Seven Knights Idle Adventure หรือว่าจะเป็นเกมมือถืออื่นๆที่ต้องการเวลาในการฟาร์มเยอะมากแต่ว่าเพื่อนๆไม่สะดวกในการเปิดมือถือหรือว่าต้องเปิดคอมพิวเตอร์เนี่ยวันนี้เนี่ยผมขอเสนอ UgPhone ครับ UgPhone เป็นแอปพลิเคชันที่จะช่วยเพื่อนๆเนี่ยสามารถฟาร์มเกมโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องเปิดตัวมือถือหรือว่าไม่ต้องเปิดตัวคอมพิวเตอร์เนี่ยค้างไว้ครับเพราะว่าตัวแอปเนี่ยจะเป็นระบบของคลาวด์ครับเสมือนว่าเราเนี่ยไปเช่ามือถือเอาไว้กับเพื่อนแล้วก็ฝากเพื่อนเนี่ยเปิดฟาร์มเอาไว้แม้ว่าตัวคอมของเราเนี่ยหรือว่ามือถือของเราเนี่ยจะปิดไปแล้วตัวเกมก็ยังจะฟาร์มอยู่นะถ้าเพื่อนๆเนี่ยไม่อยากเปลืองค่าเน็ตค่าไฟหรือว่าไม่อยากให้โทรศัพท์แบตเสื่อมเนี่ย UgPhone เนี่ยก็ช่วยตอบโจทย์ตรงนี้ได้ครับสามารถดาวน์โหลดได้เลยที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ครับเพื่อรับส่วนลด20 บาทได้เลยนะอันดับแรกเราคุยเรื่องเซตก่อนไหมอ่ะอุปกรณ์เนี่ยหาได้จาก raid boss นะครับ raid boss อยู่ตรงนี้เข้าไป raid จะมี3 raid ครับผมจะมี raid มังกร raid วัวแล้วก็ raid Hydra นะแต่ละ raid เนี่ยจะ drop item อยู่3เซตด้วยกันครับผมโดยในช่วงแรกเนี่ยเราจะนิยมฟาร์มขึ้นมาให้ถึงชั้น10ก่อนเป็นจุด save แรกเพราะว่าชั้น10เนี่ยจะ drop ของ6ดาวล้วนๆเลยส่วนชั้น9เนี่ยจะมีโอกาส drop 5ดาวอยู่ถ้าเป็นไปได้เนี่ยเพื่อนๆที่สามารถดันมาในช่วงอาทิตย์แรกนะขึ้นมาถึงชั้น10ได้เนี่ยก็จะเป็นจุด save จุดแรกครับแล้วก็ค่อยๆปั้นค่อยๆเล่นเพิ่มเติมไปเรื่อยๆจนไปถึงชั้น15ตรงนี้เนี่ยจะมีความแตกต่างเรื่องของการได้ไอเทมที่เป็น off long แบบแรกเนี่ยก็คือไอเทมที่มี2 option ครับตอนเกิดมานะเดี๋ยวผมพาไปดูนะเนี่ยตอนเกิดมาเนี่ยคุณจะสังเกตเห็นบนมุมซ้ายนะครับจะมีจุดอยู่3จุดอันนี้คือไอเทมที่เกิดมาเป็น3จุดถ้าเกิดคุณไปถึงชั้น15ได้เนี่ยมันจะฟาร์มตกแค่3จุดกับ4จุดเท่านั้นแต่ถ้าเกิดคุณยังมาไม่ถึงชั้น15เนี่ยมันจะมีโอกาสได้2จุดครับ2จุดคือเริ่มมาเกิดมาเนี่ยจะเป็นไอเทมที่มี2 option รองถ้าเป็น3จุดเนี่ยก็จะมี3 option รอง4จุดจะมี4 option รองเวลาเราตีบวกเนี่ยขึ้นบวก3ปุ๊บเนี่ยมันจะเปิดบรรทัดที่3ออกมาเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าเรามีไอเทมที่เกิดมาเนี่ยมี4จุดเลยหรือว่ามี 3 จุดเลยเนี่ยมันก็จะมี 3 แถว แล้วพอเราตีบวก 3ปุ๊บเนี่ยมันก็จะเพิ่มมา 1 แถวเป็นแถวที่ 4ทำให้เราเนี่ยมีโอกาสไปตีบวกเพิ่ม แล้วก็ไปลง option ที่มันมีอยู่แล้วได้สูงขึ้นทำให้ไอเทมของเราเนี่ยมันจะมีคุณภาพสูงขึ้นครับ ตรงนี้ก็เลยจะเชียร์ว่าค่อยๆดันมาเรื่อยๆ ยิ่งสูงเท่าไหร่ยิ่งดี เดี๋ยวเราแวะพาไปตีบวกเป็นตัวอย่างอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ กลับไปที่ raid ก่อน raid 3 raid เนี่ย raid แรกที่เราเชียร์สำหรับต้นเกมเลยจะเป็น raid บัวนะครับ raid บัวเนี่ยจะมีในส่วนของเซตบล็อกครับผมเซตบล็อกเนี่ยใช้กับตัวละครทุกตัวละครในเกมเลยที่ไม่ใช่ตัว damage ครับใช้งานได้ อาจจะไม่ได้ดีที่สุดในบางตัว แต่ว่าโดยรวมแล้วผมเชียร์ว่ายัดไปเลยทุกตัวที่ไม่ใช่ตัว damage ครับส่วนตัว damage ยัดไปเลยทุกตัวที่เป็นเซต cri นะครับยัดไปเลยจ้าส่วนเซตป้องกันเนี่ยจะเป็นเซตทางเลือกย่อยออกมาสำหรับตัวละครเฉพาะทางบางตัวเท่านั้นนะครับรวมถึงของ raid มังกรด้วยของ raid มังกรเนี่ยเซตโจมตีก็จะเป็นเซตหนึ่งที่ช่วยเพิ่ม damage กับทีมของเราได้ แต่ว่ามันจะทำได้ยากกว่าเซต cri อยู่ดี สุดท้ายก็ไปจบที่เซต cri เหมือนเดิม รวมถึงจุดอ่อนด้วยครับ จุดอ่อนเนี่ยตั้งต้นเนี่ยเราจะเล่นไปทาง critical ก่อนจะง่ายกว่า แล้วก็ทำได้ง่ายกว่า ตัวละคร buff ในทีมของเราอย่างทีมตี raid เนี่ยมันจะมี buff จุดอ่อนอยู่แล้วทำให้การใส่เซตจุดอ่อนเนี่ยมันเกิน แล้วก็ถ้าเกิดเราใส่เซตจุดอ่อนเนี่ยค่า cri เรามันจะหายไป 30 เปอร์ครับ ถ้าเราใส่เซต cri นะมันจะมี cri ให้ 30 ฟรีๆเลยทำให้เราสามารถจูนค่า cri ได้ง่าย แล้วจุดอ่อนเนี่ยเราไปเอาจาก buff เพื่อนในทีมมันก็จะง่ายกว่านั่นเองนะเซตเลือดก็ใช้คล้ายกับกรณีของเซตป้องกันครับ กรณีนี้ผมมองว่าไปใส่เซตบล็อกเลยนะมันใช้งานได้มันชดเชยกันได้ ส่วนตัว Hydra นะครับจะมีเซต end game หมดเลยครับ เซตแรกจะเป็นเซตตีบอสครับ เซตตีบอสแรงขึ้นก็แน่นอนอยู่แล้วว่า ไอตัวตี3 raid นี่แหละก็ใส่เซตนี้แหละ แต่สำหรับตัวละครอื่นๆนะครับเมื่อก่อนเนี่ยเซต Hydra หรือว่าเซตบอสเนี่ยจะดีแม้ว่าตัวละครนั้นๆไม่ใช่ตัวตีบอสก็ตามนะครับ เช่นยอนฮีหรือว่าแทโอเนี่ยก่อนหน้านี้เซต Hydra จะดีมากๆครับ แต่ณปัจจุบันหลังจากการปรับรีเมคเซตจุดอ่อนมาแล้วเนี่ยผมมองว่าพวกตัวละครอื่นที่ไม่ใช่ตัวตีบอสตอนนี้ถ้าเป็นตัว PVP นะเราจะย้ายไปเล่นเซตจุดอ่อนในช่วง end game นะครับต้นเกมเนี่ยก็ให้เพื่อนๆทำเซต cri ไปก่อน แล้วค่อยย้ายไปเป็นจุดอ่อนทีหลัง หรือจริงๆแล้วเนี่ยเล่นเซต cri ไปเลยก็ได้ครับแล้วก็ไปจูนค่าจุดอ่อนเพิ่มเติมแทนก็ได้ ไม่จำเป็นต้องมาทำเซต Hydra แล้วสำหรับตัวละครทั่วไปนะ ตรงนี้ก็ไปให้อยู่กับตัวละครตีบอสนั่นแหละถูกต้องแล้ว ส่วนอีก2เซตครับจะเป็นเซตเพิ่มโอกาสติดสถานะกับเซตต้านทานสถานะ1 turn อันนี้ก็จะเป็นตัวละครเฉพาะทางครับ เช่นตัวละครที่มีล้างสถานะให้เพื่อน อย่างลูดี้อย่างเงี้ย ก็จะใส่เซตต้านสถานะ แล้วก็คอยแก้เพื่อนนั่นเอง หรือเซตสถานะก็คือตัวละครที่ไม่สนใจอะไรเลย ไม่ต้องการ damage ไม่ต้องการความถึกอะไร ขอแค่แปะสถานะติดฉันก็โอเคแล้ว ก็จะมาเหมาะกับตรงนี้ครับ ซึ่งมันจะฟาร์มยากกว่าที่อื่นนะ ก็จะเป็น raid ที่เรามาฟาร์มหลังจากที่เราฟาร์ม raid วัวได้ประมาณหนึ่งแล้วครับ ต่อมาครับแวะไปที่เรื่องของการอัปเกรดอุปกรณ์หน่อยแล้วกันนะ
เข้ามาสิ เข้ามาเลย
เพราะว่าระบบอัปเกรดเนี่ยเพื่อนๆที่เคยเล่น Seven Knights 1มาเนี่ยอาจจะไม่คุ้นชินนะครับ เพราะว่ามันไม่มีนะ มันเป็นระบบเดียวกันกับพวกระบบของ Genshin Impact นะครับที่เป็นระบบวน loop ฟาร์มไม่มีที่สิ้นสุดนะครับฟาร์มไปเรื่อยๆตีหา option ใหม่ไปเรื่อยๆนะ ผมยกตัวอย่างอะไรดี สมมุติว่าผมจะตีของชิ้นหนึ่งแล้วกัน อย่างอันเนี้ยแถบสีน้ำเงินนะครับ จะเรียกว่าออฟหลักครับผม ส่วนแถบสีขาวจะเป็นออฟรอง ไอแถบสีดำมันเป็นของตายตัวอยู่แล้วนะ เห็นไหมเนี่ยมันจะมีเหมือนกันหมดครับข้างบน แต่ว่าสีน้ำเงินเนี่ยหรือว่าสีม่วงๆเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปครับ ออปชันที่เรานิยมเล่นกันนะครับ ถ้าเป็นอาวุธเนี่ยมันจะเป็น critical ความเสียหาย critical แล้วก็จุดอ่อนครับผม 3 อย่างนี้นะตัว damage จะเล่นอยู่ เราก็จะหาออปชันที่มันไปในทิศทางเดียวกันครับ ยกตัวอย่างเช่นอันนี้เนี่ยมันเพิ่มอัตราจุดอ่อนใช่ไหม แล้วมันมีเพิ่มพลังโจมตี มีเพิ่มความเสียหาย critical มีเพิ่มพลังโจมตีเนี่ย โห อันนี้คือมาสาย damage เลย เราก็จะตีบวกไอเทมพวกเนี้ย เพราะว่าออปชันมันสวยครับ ถ้าเราตีบวกครั้งแรกนะครับ ตีบวก 3 มันจะปลดล็อกไอช่องข้างล่าง อ่ะจะตีบวก 3 ให้ดูนะ กด skip ได้ครับ ปึ้งขึ้นมา มันก็จะสุ่มบรรทัดสุดท้ายออกมาครับ ได้เป็นอะไรมาไม่รู้แหละ แล้วก็มันจะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆทุกๆ3เลเวลครับ ถ้าตีบวก 3 อีกครั้งหนึ่งคือเป็นบวก 6 มันก็จะไปสุ่มลงอันที่เรามีอยู่แล้วครับ 1 อันป้าเข้าไปก็เป็นอันนี้ แบบนี้เนี่ยไปเรื่อยๆ จนถึงสูงสุดบวก 15 ครับ แต่ในช่วงต้นเกมเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องตีไปถึงบวก 15 ครับ เราตีแค่บวก 9 บวก 12 พอ เพื่อดูว่าออปชันที่มันลงไปเนี่ยมันสวยไหม หรือว่าแบบเราทำเซต damage มาแต่ว่าเนี่ยไปลงบล็อกหมดเลยอย่างเงี้ย มันก็อาจจะไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางเท่าไหร่ เราอาจจะเลือกที่จะหยุดได้ แต่ว่าชิ้นนี้ออปชันมันค่อนข้างสวยไง มันลงข้างบนคือมันก็ดูดีหมดนะ ยกตัวอย่างเช่นแบบเซตที่ตีไปแล้วแบบอย่างบวก9บวก12 อย่างเงี้ย อย่างอันนี้เนี่ยจริงๆแล้วผมมาตีหาความเร็ว ผมหาความเร็วเพื่อไปลงทีม speed ใช่ไหม แต่บังเอิญมันไปกระจายลงจุดอ่อนลงป้องกันลงอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยเนี่ย ผมก็จะหยุดครับ เพราะว่าจะได้ไม่ต้องเปลืองตังค์ เวลาตีขึ้นบวก15เนี่ยมันค่อนข้างเปลือง ระบบตีของก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ทั้งอาวุธทั้งชุดเลย เกมนี้มีระบบฟิลเตอร์นะครับ คุณสามารถกดฟิลเตอร์หาไอเทมที่ต้องการได้ เช่น ต้องการหาเซตโจมตี ออปชันหลักเป็นโจมตี ออปชันรองเป็นโจมตี อ่ะ ก็จะ search ออกมาให้แบบนี้เป็นต้น ค่อนข้างสะดวกสบายครับ แต่ต้องฝึกใช้นิดนึง นอกจากนี้เนี่ยจะมีเรื่องของการ craft ไอเทมด้วย โดยการ craft ไอเทมเนี่ยผมไม่ได้เตรียมมาเนาะ ใช้เศษวัตถุดิบนะครับ 30 เศษนะ กด 6 ดาว กดอาวุธเวท แล้วก็อาวุธมังกรใช้ 30 เศษ สามารถเลือกออปชันหลักได้เลยครับ อันนี้ค่อนข้างดีปรับมาใหม่แล้วนะ เป็นการันตีออปชันหลักครับ ช่วงแรกคุณก็หลับหูหลับตาฟาร์มไปก่อน หาเศษมา 30 เศษปุ๊บมา craft เลย แล้วก็ออปชันรองเป็นอะไรช่างมัน เล่นแค่ออปชันหลักก่อนก็ได้ แน่นอนว่าระบบอุปกรณ์เนี่ยมันก็จะเป็นการใส่เข้าเซตนะฮะท่านผู้ชม ตัวละครตัวหนึ่งเนี่ยก็จะมีช่องใส่อุปกรณ์เนี่ย4ช่องนะครับ ตอนแรกมี 2 ช่องแล้วก็ต้องปลดอีก 2 ช่อง แล้วก็ใส่ของเข้าไป 4 ชิ้นเป็นเซต4 แต่ว่าเล่นจริงๆเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเป็นเซต4เสมอไปก็ได้ครับ ช่วงแรกยังไม่ต้องซีเรียส ค่อยๆ ปรับของไปเรื่อยๆ ผมก็ใช้เวลานานมากครับกว่าจะปรับของจูนของเพื่อให้มันใส่เซต4มาแล้วก็สวยๆเนี่ยเล่นมาก็เกิน100วันแล้วนะ ทีนี้เดี๋ยวผมจะมาลงรายละเอียดให้ครับว่า แล้วเราจะเลือกใส่ตัวละครอะไรแบบไหนกันดีนะ ผมมาสรุปให้แบบคร่าวๆก่อน อันนี้ต้องบอกอีกรอบหนึ่งนะครับ ย้ำนะครับว่าคร่าวๆนะฮะ เวลาเล่นจริงเนี่ยมันไม่ได้ตามคอนเซปต์นี้เสมอไป แต่เอาเป็นว่าถ้าเกิดคุณเข้ามาเล่นเกมครั้งแรกแล้วคุณไม่รู้อะไรเลยอะเอาไอเดียตรงเนี้ยไปเล่นก่อน แล้วเดี๋ยวคุณซึมซับไปเรื่อยๆปรับจูนตามที่คุณเข้าใจหลังจากนี้ได้ครับเซตโจมตีครับเซตนี้เนี่ยโดยพื้นฐานแล้วจะเหมาะกับตัวละครที่ไม่ได้เล่น critical ไม่ได้เล่นจุดอ่อน เป็นตัวละครที่ทำ damage จาก damage dot อย่างเดียวเลย หรือว่ามีตัวคูณพิเศษที่ใช้กับพลังโจมตีเท่านั้นเลย เช่นพวกตัวแปะเผาไหม้อย่างไพรอย่างเงี้ย หรือว่าโคที่ใช้ระเบิดตามพลังโจมตีไม่ติด cri ไม่ได้ติดจุดอ่อนไม่ได้อะไรเงี้ย ก็อาจจะเหมาะกับเซตโจม แต่จริงๆแล้วมันมีเซตอื่นที่ดีกว่าอีกนะ ต่อมาเซตจุดอ่อนครับ เซตจุดอ่อนเนี่ยเพิ่ม damage จุดอ่อนแล้วก็เพิ่มโอกาสติดจุดอ่อนเยอะ ตัวที่เหมาะกับเซตนี้เนี่ยผมจะให้อย่างนี้ครับ จุดอ่อนกับ critical critical เนี่ยสำคัญกว่าจุดอ่อน เดี๋ยวผมไปลงรายละเอียดเพิ่มเติมให้หลังจากจบตารางนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะเล่นเซตจุดอ่อนได้เนี่ยเราต้องเป็นตัวละครที่มี buff critical หรือมี buff จุดอ่อนในตัวเองสูงมาก เพื่อที่จะไม่ต้องไปเปลืองในการหา option ในการทำอุปกรณ์ เพราะการทำอุปกรณ์จากศูนย์เลยให้มันติด cri 100 จุดอ่อน 100 เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยากมากๆครับ อย่างตอนนี้ผมทำยอนฮีอยู่ก็ยังทำไม่ได้นะ มันจะได้ประมาณ 100 กับ 80อะมันจะมีอันนึงที่ไม่ 100 ครับ แต่ถ้าเกิดตัวละครตัวไหนเนี่ยที่มีติดตัวมาสักหน่อยหนึ่งนะ เช่นรินอย่างเงี้ย มี buff critical ในตัวเองปุ๊บเนี่ยเราสามารถไปใส่เซตจุดอ่อนเพื่อทำ cri จุดอ่อน100ได้ ตรงนี้ก็จะเหมาะกับแค่ตัวละครบางตัวครับ หรือแทโอที่ cri 100%เลย ก็หาแค่จุดอ่อนอย่างเดียว แบบเนี้ยจะ work เซตเลือดกับเซตป้องกันนะ ผมขอสรุปแบบรวมกันเลยแล้วกัน เซตนี้เนี่ยใช้ใน PVE ได้ดีครับ เช่นพวกตัวละครที่ heal ตามเลือดอย่างยูอิรีนาอลิสอะไรพวกนี้เนี่ยคือใส่ full เลือดได้เลย หรือว่าอีวานที่เปิดโล่ตามพลังป้องกันลูซี่ที่ heal ตามพลังป้องกันเนี่ยใส่ full ป้องกันได้เลย แต่ว่าผมจะเชียร์เป็นเซตบล็อกมากกว่าครับ เพราะว่าเซตบล็อกเนี่ยมันเอาไปต่อยอดในการเล่น PVP ได้ดีกว่านั่นเอง ตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดเราไปเล่นเนี่ยต่อให้เลือดเยอะมากเนี่ยแต่ถ้าเกิดเรายังโดนตีติด critical อยู่เนี่ยไม่สามารถบล็อกได้เนี่ยมันก็จุกตายเหมือนเดิมครับ ผมก็เลยจะเชียร์ไปทางเซตบล็อกซะมากกว่า โดยเซตบล็อกเนี่ยมันจะให้ค่าบล็อกค่อนข้างเยอะครับ ส่วนลด block damage ตรงนี้เนี่ยเล่นจริงเนี่ยจะไม่ค่อยได้ใช้ครับ เพราะว่าเซตบล็อกมันจะไปหักล้างกับเซต cri ศัตรูได้ทำให้ทั้ง2อย่างเนี่ยไม่สามารถแสดงประสิทธิภาพได้ทั้งคู่ นั่นหมายความว่าลด damage จากบล็อกตรงนี้ critical damage ที่เซต cri ทำมาเนี่ยมันจะหายไปเลยทั้งคู่ครับ แล้วเราก็ไปจูนส่วนอื่นๆเนี่ยอย่างเลือดหรือว่าพลังป้องกันเนี่ยเพิ่มเติมจาก option หลักของอุปกรณ์เพิ่มเติมได้ครับ เลยจะเชียร์ไปเซตบล็อกมากกว่านะ ทุกตัวละครเลยที่ไม่ใช่ตัว damage ในเกม Critical เป็นเซตเริ่มต้นของตัวละคร damage ทั้งหมดในเกมครับ สามารถทำ status ได้ง่ายที่สุด แล้วก็ต่อให้เราจะ fail ตีไม่ติด cri หรือไม่ติดจุดอ่อนเนี่ย เราก็ยังมีเอฟเฟกต์เจาะเกราะอยู่ครับทำให้ damage เนี่ยเพิ่มขึ้นได้ ในขณะเดียวกันถ้าเป็นเซตจุดอ่อนเนี่ยมันจะต้องติดจุดอ่อนเท่านั้น เพราะว่าเอฟเฟกต์เซตของจุดอ่อนเนี่ยจะเพิ่มความเสียหายจากจุดอ่อน 35% ถ้าเราสมมติว่าเราทำไม่ร้อยแล้วตีไม่ติดจุดอ่อน ตรงนี้ก็คือศูนย์เปล่าไปเลย ในขณะที่เซต cri เนี่ยต่อให้ไม่ cri ต่อให้ไม่จุดอ่อนเนี่ยก็ยังมีเจาะเกราะอยู่นะ ต่อมาครับเป็นเซต damage ครับเซต damage เนี่ยจะแรงกว่าเซต critical นะถ้าพูดตรงๆแล้วทำ status มาเท่ากันเนี่ยเซต damage จะแรงกว่า แต่เซต damage จะทำยากกว่าครับ เพราะว่าอัตราติดหายไป 30%จากเซต cri หรือถ้าเกิดคุณเปลี่ยนจากเซตจุดอ่อนไปก็อัตราติดจุดอ่อนหายไป 35%ทำให้ตรงนี้เนี่ยจะทำ status ได้ยากกว่ามากๆ แต่มันเป็นเซตที่แรงมากๆครับ ส่วนใหญ่ปัจจุบันเราจะเล่นแค่ตัวบอสเท่านั้นครับ เช่นเซอิน เอสปาดา ปาสคา ลูลี่ อากะ เฟิงเยี่ยน จิน อะไรพวกนี้ที่เป็นตัวตีประสาทตัวตีบอสต่างๆนะ ใช้งานได้ดีครับ เพราะว่าจะได้โบนัสเพิ่มตีบอสอีก 40%ด้วยกัน ตรงนี้จะดีมากๆ แต่ตัวละครทั่วๆไปที่ไม่ใช่ตัวตีบอสเนี่ย ผมแนะนำว่าเล่นเป็นเซต cri กับเซตจุดอ่อนได้เลยในยุคนี้ อีก 2 เซตครับเป็นเซตสถานะกับเซตต้านสถานะ ตรงนี้ก็จะเหมาะกับตัวละครเฉพาะทางนะที่ต้องการสถานะอย่างเดียว เช่นทีม death อย่างเงี้ย เราต้องการแค่แบบแปะ death ติดอะอย่างอื่นก็ไม่สนใจ เอาถึกประมาณนึง แต่ขอสถานะเยอะๆ หรือตัวละครที่เราใช้เปิดใน arena skill แรก เช่นไอรีนปาหอก5เป้าโป้งเข้าไป หรือว่าจะใช้เป็นยูชินฟ้าผ่าเปรี้ยงลงมาก็ได้เหมือนกัน เซตต้านสถานะ อันนี้จะเหมาะกับตัวละครที่มีขจัด debuff ให้เพื่อนอะถ้าใครเห็น skill ขจัด debuff ในตัวละครตัวไหนอะให้คิดไว้เลยว่าไอ้ตัวนั้นน่ะแม่งใส่เซตต้าน เช่นลูดี้ เช่น AC2 ออลี่ C2 ยูชิน C2 เนี่ยไอ้พวกนี้เล่นเซตต้านทานสถานะดีครับผม แล้วก็รวมไปถึงตัวละคร arena ทั้งหมดเนี่ยจริง ๆ แล้วใช้ได้ แต่มันก็จะบิวยากกว่าเอาไว้เป็น end game คุณเข้าใจเกมแล้วค่อยไปปรับใช้เพิ่มเติมอีกทีนึง ผมไม่ลงรายละเอียดลึกละกัน ทีนี้แวะกลับมาอีกนิดนึง ผมขอกลับมาพูดถึงเรื่อง Critical กับเรื่องจุดอ่อนก่อนละกันว่ามันคืออะไร Critical เนี่ยน่าจะไม่ต้องอธิบายเยอะนะครับ เวลาติด Critical เนี่ยก็คือแรงขึ้นใช่ไหม โดยตัวคูณความแรงของ Critical เนี่ยมันคือความเสียหาย Critical Critical คือโอกาสติด cri 83%พอติด cri ปุ๊บจะแรงขึ้น 156%ตรงนี้ให้เอา damage ของเราเนี่ยถ้าคิดแบบง่ายๆนะ ไม่รวม buff อะไรเลยนะ เอาพลังโจมตีไปคูณกับ 1.56 จะเป็น damage ที่ออกมาจากการติด critical ส่วนอัตราจุดอ่อนมันก็เหมือนกับการติดอัตรา critical นั่นแหละ มันคือ critical อีกแบบนึงอ่ะ บางเกมเขาจะเรียกว่า super critical อะไรอย่างเงี้ย มันเหมือนกันครับ โอกาสติดถ้า 100%ก็คือติดตลอด ทีนี้พอมันติดแล้วเนี่ย มันจะมีความเสียหายจุดอ่อนครับ แต่ว่าในเกมเนี่ยมันจะไม่มี status แยกออกมา เพราะว่ามันหาจากที่อื่นไม่ได้ โดยความเสียหายจุดอ่อนเนี่ยนะครับ มันจะเพิ่มขึ้น 30%หรือก็คือ 130%นั่นเองคือ 1.3 ครับ ถ้า crit damage เริ่มต้นคือ 150%หรือ 1.5 พูดง่ายๆ ถ้าสมมุติว่าไม่มีของเลยนะ ติด cri อย่างเดียวเพิ่ม 1.5 ติดจุดอ่อนอย่างเดียวเพิ่ม 1.3 แต่เกมนี้สามารถติดทั้ง Critical และจุดอ่อนได้ เท่ากับว่าเอาพลังโจมตี คูณ 1.5 คูณ 1.3 กลายเป็น damage สุทธิที่แรงที่สุดก็คือการติดทั้งหมดเลย การเล่นจริงเนี่ยมันจะไม่ได้แรงเวอร์ขนาดนั้นเหตุผลก็คือว่าถ้าเราต้องการทำทั้งอัตรา cri แล้วก็อัตราจุดอ่อนเนี่ยค่า status ต่างๆของไอเทมเนี่ยมันจะไม่เพียงพอในการไปดันค่าความเสียหาย critical ได้ จึงทำ damage ออกมาเนี่ยส่วนมากแล้วอาจจะเบากว่าเซตตรง เช่นเล่น cri rate กับ cri damage 2อย่าง pure ๆเลยอย่างเงี้ย มันอาจจะแรงกว่าเล่น cri บวกจุดอ่อนได้ แต่จุดอ่อนจะมีข้อดีอื่นๆ แถมมาให้ครับ ยกตัวอย่างเช่น มันจะเล็งโจมตีตัวละครที่มีเลือดน้อยที่สุดก่อนในทีม ตรงนี้เหมาะกับ PVP อย่างยิ่ง ตัว PVP เนี่ยแทบทุกตัวในเกมตอนนี้ที่เป็นตัวแบบสาย speed สาย damage อะต้องมีจุดอ่อนติดหมดครับ เพื่อให้มันเดินไปตีตัวเดิมให้มันตายให้มันซ้ำศพให้มันตายไปเลยนะ จะดีมาก แล้วก็จุดอ่อนเนี่ยมันจะแก้ทางพวกตัวละครพลาดเป้าได้ ทีนี้ตัวคูณของจุดอ่อนเนี่ยมันสามารถเพิ่มได้อีกจากเซตจุดอ่อนครับ เซตจุดอ่อนเนี่ยเป็นเซตเดียวที่สามารถเพิ่มตัวคูณของความเสี่ยงจุดอ่อนได้ 35% ก็คือเพิ่มอีก 1.35 มันก็จะกลายเป็น 1.65 ครับตัวคูณนะ แน่นอนว่า 1.65 เนี่ยถ้าเกิดเราใส่เซตจุดอ่อน pure ๆเนี่ยมันจะสูงกว่า critical แบบตั้งต้น แต่สาย critical เนี่ยมันจะสามารถเพิ่มความเสี่ยง critical จากพวก off รองต่างๆได้ มันก็เลยจะถัวเฉลี่ยกันนั่นแหละครับ ไม่ค่อยต่างกันมากนักหรอก เพียงแต่ว่าเซต critical เนี่ยมันได้ในส่วนของการได้เจาะเกราะเพิ่มมาอีกทีนึง
ฉันคือตัวแทนของลิขิตจากสวรรค์
มันก็เลยจะบิวได้ง่ายกว่าแล้วก็ใช้งานได้ค่อนข้างง่ายกว่าในช่วงแรกนั่นเอง เซตจุดอ่อนเลยจะเหมาะกับตัวละครที่มีค่า cri ด้วยในตัวเองทำให้เราสามารถทำทั้ง2อย่างได้ง่ายครับ เช่นรินเป็นต้น รินเนี่ยจะมีค่า critical ให้ประมาณ 33% 33% เนี่ยผมทำไป 60 มันก็กลายเป็น 90 แล้วใช่ไหม 90 เนี่ยทำจุดอ่อน100มันก็โอเคอ่ะ มันขาดไปนิดเดียวเองช่างมันเถอะ อันนี้น่าจะเข้าใจ ทีนี้ผมให้ดูตัวเลขเพิ่มเติมอีกหน่อยหนึ่งแล้วกันครับว่าหน้าตาตัวเลขเป็นยังไง หน้าตาตัวเลขแบบปกติเลยนะ สีขาวจะเป็นแบบนี้ ติด critical อย่างเดียวจะเป็นสีแดงครับ แบบนี้เปรี้ยงออกมา แล้วก็ต่อมาติดจุดอ่อนอย่างเดียวจะเป็นสีเหลืองๆนะ เหลืองขาว ทีนี้ไอ้ critical กับจุดอ่อนเนี่ยสามารถติดพร้อมกันได้ครับ มันจะกลายเป็นเหลืองแดง อันนี้คือตัวเลข damage ที่แบบ perfect นะครับ ที่แรงมากที่เราจะเล่นกันเนาะ แล้วก็จะมีอื่นๆอีกเพิ่มเติมครับ เมื่อกี้คือบล็อก บล็อกเนี่ยจะเป็นสีขาวๆเทาๆ แล้วก็มีรูปโล่นะครับเพิ่มขึ้นมานะ บล็อกเนี่ยมันจะหักล้างกับค่า cri ไม่ได้เอามาลบกันนะ ผมยกตัวอย่างเช่น ลินผมเนี่ยสมมติว่ายอนฮีแล้วกันยอนฮีผมติด critical ใช่ไหมการโจมตีของผมเนี่ยติด critical แน่ๆ แล้วผมอ่ะไปตีใส่ตัวคาม่าที่แบบบล็อก 100%แล้วกันนะ ก็คือติดบล็อกแน่ๆ ฝั่งผมติดแน่ๆ ฝั่งอีกฝ่ายก็ติดแน่ๆเหมือนกัน ทั้ง2อย่างจะหักล้างกันครับ กลายเป็นเลขสีขาว critical ฝั่งผมไม่ติด บล็อกฝั่งศัตรูก็ไม่ติดครับ มันจะกลายมาเป็นเลขสีขาวเลยครับ ผลกระทบจากการที่ critical ชนบล็อกก็คือ damage critical ของฝั่งบุกหายหมด ส่วนฝั่งบล็อกเนี่ยถ้าใส่เซตบล็อกมาจะมีลด damage จากการบล็อกก็จะไม่ทำงานเหมือนกัน กลายเป็นเลขสีขาวนะ อันนี้คือ cri ชนกับบล็อกครับต่อมาก็จะมีในส่วนของพลาดเป้า อันนี้ จะเจอหน่อยใน meta game นะครับ ไม่แน่ใจว่าเซิร์ฟ global จะเจอเร็วไหมนะ ก็คือพวกตัวละครอย่างโคครับ ตัวพลาดเป้าเนี่ย มันจะลด damage ได้เลย 20%จาก damage ที่ถูกเข้ามา แล้วก็จะไม่โดน critical แน่นอนทำให้ damage critical เนี่ยจะหายไปเช่นเดียวกันครับ สังเกตไหมว่า damage critical เนี่ยหายไป 2 ส่วนแล้วนะ ก็คือจากบล็อกแล้วก็จากการพลาดเป้า เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะแนะนำต่อว่าตัว PVP เนี่ยเราจะไม่เน้น damage critical ครับ นอกจากนี้พลาดเป้าเนี่ยจะไม่ติด debuff ต่างๆ ด้วยนะ แล้วก็ทีนี้ advance ขึ้นมาหน่อย <laughs> บล็อกจุดอ่อน โอเค เมื่อกี้บล็อกกับ cri เนี่ย มันหักล้างกันใช่ไหมมันสลายร่างไปปึ้มทั้งคู่เลย ถ้าเกิดเราติดจุดอ่อนอย่างเดียว อย่างเดียวนะ ย้ำนะว่าอย่างเดียวนะ แล้วศัตรูติดบล็อก บล็อกศัตรูทำงานได้ จุดอ่อนเราทำงานได้ damage จุดอ่อนเราเพิ่มขึ้นในขณะที่ศัตรูก็ลด damage ทำงานได้เหมือนกัน มันก็ไม่ได้เป็นเลขขาว แต่มันก็ damage อะใกล้เคียงกันกับเลขขาวครับ เพราะว่าตัวอีกฝ่ายนะเขาก็ลดทอน damage ลงไปด้วยไง 50%ทำให้ damage ที่เพิ่มขึ้นมาจากจุดอ่อนเนี่ยมันก็ไม่ได้แรงหรอก แต่ข้อดีคือจุดอ่อนเนี่ยมันสามารถตีฝ่าพวกพลาดเป้าหรือว่าตาบอดได้ด้วย มันก็จะได้ damage แถมขึ้นมานิดนึง และถ้าเราเป็น critical จุดอ่อน ถ้าเราเป็น critical จุดอ่อนนะ ตีเข้าไปใส่ตัวบล็อก cri กับบล็อกจะหักกันกลายเป็นสีขาว แต่เรายังติดจุดอ่อนอยู่ เพราะฉะนั้นมันจะกลายเป็น damage จุดอ่อนครับผม เพราะฉะนั้นตัว PVP เนี่ยเราจะเล่นเป็น damage แบบ cri บวกจุดอ่อนกันซะส่วนใหญ่นะ แล้วก็ตัวละครที่มีพลาดเป้านะครับ สามารถใส่บล็อกได้นะครับ จะลด damage ลงไปได้อีก 50%จากบล็อกแล้วก็ 20%จากพลาดเป้านั่นเอง ประมาณนี้สมองไหลกันหรือยังฮะทุกคน เรากลับมาที่เอกสารแล้วกันนะ เดี๋ยวผมจะพามาสรุปตัวอย่างไอเดียการบิวให้ครับว่าเราจะบิวยังไงมีหลักการความคิดอย่างไรบ้าง ผมแยกเป็นตัว damage กับตัวละครที่ไม่ใช่ damage แล้วกัน ตัว damage เนี่ยแยกเป็นตัวฟาร์มด่านกับตัวฟาร์มบอสแตกต่างกันนิดหน่อย ตัวฟาร์มด่านเนี่ยช่วงแรกเนี่ยเราเล่นเซต critical ครับแทโอยอนฮีเฟิงเยี่ยนบ้าว่าไปทำอัตรา critical 100 ครับ ย้ำนะฮะว่า 100 นะครับ ไม่งั้นเนี่ยคุณฟาร์มแล้ว fail เอา 100 เลย เน้นความเสียหาย critical ก่อนในช่วงแรกๆ เดือนแรกๆเนี่ยวันแรกๆเนี่ยคุณเน้นความเสียหาย critical ไปก่อน ไม่ต้องทำจุดอ่อนเลย เพราะว่ามันจูนยาก คุณต้องฟาร์มเยอะประมาณหนึ่งถึงคุณจะหา option ที่มันมี op หลักเนี่ยเป็น critical แล้วมี op รองเนี่ยเป็นพวก critical จุดอ่อนด้วย ถึงจะทำจุดอ่อนขึ้นมาได้ค่อนข้างยากในช่วงต้นเกมครับ ยังไม่ต้องทำ crit rate กับ crit dam ก่อนสำหรับตัวฟาร์มด่านนะ ยกตัวอย่างเนี่ยเรทำ crit rate crit dam ไปก่อนแทโอ crit rate crit dam เฟิงเยี่ยน ยอนฮีต่างๆเนี่ยทำแบบนี้ไปก่อนครับ จะเริ่มฟาร์มได้เร็วที่สุด เร็วกว่าการทำสายจุดอ่อนนะ แต่พอเป็นท้ายเกมแล้ว C เราเยอะแล้วปลด C6 แล้วเนี่ยค่อยเปลี่ยนไปเล่นสายจุดอ่อนก็ค่อยว่ากันอีกที ส่วนตัวฟาร์มบอสจะต่างกันในยุคนี้แล้ว เมื่อก่อนเนี่ยตัวฟาร์มบอสเนี่ยไม่สิผมพูดอย่างนี้ดีกว่า ตัวฟาร์มบอสเนี่ยถ้าเรายังไม่มีบิสกิตกับราเชลเนี่ยราเชลเรามีแล้วเนาะแต่ถ้าเรายังไม่มีบิสกิตเนี่ยคุณสามารถเล่นเป็นสายเดียวกันกับข้างบนได้ คือทำแค่ critical กับ crit damage สองอย่างนี้สามารถจบ raid ชั้น 10 ได้ไม่ได้ยากมากนักครับ แต่ถ้าเกิดใครได้บิสกิตมาแล้ว เอาบิสกิตบวกกับราเชลครับ แล้วทำจุดอ่อน 100 จะเสถียรขึ้น และไปได้ไกลกว่าในช่วง late game ตรงนี้เราจะเล่นเป็นสายอัตรา crit 100%แล้วก็จุดอ่อน 100%แทนที่เหลือความเสียหาย critical เนี่ยก็ตามที่เราหาได้ไม่ว่ากันเท่าไหร่ก็เท่านั้นแหละ เซตที่ใช้เนี่ยก็จะเป็นเซตบอสหรือเซต crit นั่นเองครับ จะบิวต่างกันนิดหน่อยนะ ตัวฟาร์มเนี่ยเอา crit rate crit dam ไปเลย ส่วนตัวฟาร์มบอสเนี่ยก็ถ้าเกิดมีบิสกิตก็คือจะเล่นเป็น crit rate กับจุดอ่อนแทนครับ ประมาณนี้ ส่วนพลังโจมตีเนี่ยผมไม่ได้พูดถึงนะ ถ้าเกิดคุณติดมาได้คือดีหมดนะครับ เสื้อเป็นเสื้อโจมอะไรแบบนี้เอามาเลยนะ ส่วนตัว PVP ครับที่เป็นตัว damage นะ เราจะเล่นเป็นเซต crit หรือเซตจุดอ่อนก็ได้ แล้วทำอัตรา crit กับอัตราจุดอ่อน 2 อย่างพอ ไม่ต้องสนใจความเสียหาย critical ครับ ส่วนจะเอากี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย อันนี้ผมพูดยากเพราะว่ามันทำ100 กับ 100 ยากครับ เราอาจจะทำเป็นแบบสัก 70 70 อะไรอย่างเงี้ย อย่างนี้ก็ได้นะ อะไรแบบนี้เป็นต้นนะ ผมขอไม่ลงตัวเลขแล้วกัน แต่เป็นว่าให้เราเน้นแค่ 2 ส่วนนี้พอสำหรับตัวละคร damage ใน arena ครับ ต่อมาตัวที่ไม่ใช่ตัว damage ครับ ถ้าเป็น PVE เนี่ย จริงๆแล้วไม่ต้องแคร์มากมาย จะใส่เซตบล็อกไปเลยก็ได้ครับ ที่ผมแนะนำไว้นะเซตบล็อกไปเลย เสื้อเนี่ยเราจะมีเสื้อบล็อก 2 ตัว หรือใส่เสื้อลด damage ก็ได้สำหรับตัว PVE นะ อาวุธเราจะใส่ตามจุดเด่นของตัวละครครับ เช่น เอสเนี่ยเอามายืนหล่ออย่างเดียว มีเลือดเทียมตามพลังโจมตี แล้วก็ใส่พลังโจมตีกับบล็อกครับลีน่าฮิวแรงตามเลือดก็เอาเป็นเลือดบล็อก อีวานโล่หนาตามป้องกันก็เอาเป็นป้องกันบล็อกแบบนี้เป็นต้น อันนี้คือไอเดีย ถ้าเป็น PVP ล่ะ ถ้าเป็น PVP เนี่ย มันจะมีในส่วนของทีม speed ทีมถึกเนาะ ทีม speed เนี่ยที่เน้นความเร็วเนี่ย เราจะไม่สนใจอะไรเลยครับ จะเป็นเซตอะไรก็ช่างออฟหลักออฟรองอะไรไม่รู้แหละ เราไม่สนเลย เราเอาความเร็วอย่างเดียว ตรงนี้จะเหมาะกับคนที่เล่น full speed ในช่วงต้นเกมนะ เช่น ตัว damage เนี่ยเราไม่ทำ speed เลย แล้วเราทำ speed อีก 4 ตัวละครในทีมทั้งหมดเลย โดยที่ไม่สนใจเซตอะไรทั้งนั้นครับ แต่ถ้าเกิดเราฟาร์มมาเยอะพอเนี่ย มันจะพอจัดเข้าเซตได้ ตรงนั้นก็จะเก่งขึ้นไปอีกทีนึง ส่วนทีมถึกหรือทีม speed ที่ไม่เล่น speed นะ มันมีนะทีม speed ที่ไม่เล่น speed ก็เล่นเป็นเซตถึกครับ ก็คือใส่เป็นเซตบล็อกเนาะ เสื้อเนี่ยเล่น 2 บล็อกครับ หรือผสมลด damage ก็ได้ เดี๋ยวผมขยายความให้อีกทีหนึ่งนะ แล้วก็อาวุธตามจุดเด่นตัวละครเหมือนกับฝั่งซ้ายเลย ไอเดียจะเป็นประมาณนี้ครับ เข้าใจไหมทันใช่ไหมทุกคน ทีนี้ผมขยายความเพิ่มเติมให้อีกทีหนึ่งนะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นชีต Excel ที่ผมทำเอาไว้นะสำหรับเกมนี้มีเนื้อหาค่อนข้างเยอะ ผมลืมขายเลย จริงๆก็เข้ามาดูเพิ่มเติมได้เป็นเนื้อหาเพิ่มเติมนอกเหนือจากในคลิปเนี่ยจะอยู่ในนี้หมดเลยนะ เข้ามาดูได้ลิงก์อยู่ที่ใต้ description นะครับของทุกคลิปเลยเนาะผมอธิบายเพิ่มเติมให้ เผื่อเมื่อกี้ไม่เข้าใจนะครับ ตัวที่เน้นความเร็วเป็นหลักเนี่ยเราใส่เซตมั่วๆได้เลย แต่ถ้าประกอบเป็นเซตได้ก็คือดี ส่วนตัว damage นะครับจะแยกเป็นต้นเกมกับ late game ต้นเกมเนี่ยเซต critical ทำง่ายสุด แล้วคุณใส่ critical แล้วคุณไปหา speed เพิ่มได้จากตัว arena หรือหาจุดอ่อนเพิ่มเติมได้ง่ายกว่า ใช้ได้กับทุกตัวละครตั้งแต่ C0 ยัน C12 เลย เกมฟาร์มวัวได้ง่ายครับ แต่ไม่มีผลกับ damage DoT นะ ส่วนเซตบอสเนี่ยความแตกต่างก็คือว่าทำ critical ได้ยากกว่า พอทำ critical ได้ยากกว่าเนี่ยก็หา speed หาจุดอ่อนยากตามด้วย เหมาะกับตัวละครที่เป็น C4 ครับ อันนี้สำคัญนะ เหตุผลก็คือว่าตัวละครที่เป็น C4 เนี่ยมันจะได้อัตรา cri หรือว่าอัตราจุดอ่อนกันที่เป็นตัวละคร damage เนาะ มันเลยมาถัวเฉลี่ยจากค่า cri ตรงนี้ 30%ได้ ตัวละคร legend เนี่ย C4 จะได้ critical ประมาณ 18%ครับ บางตัวได้จุดอ่อน 20 ก็แล้วแต่ตัวนะ damage จะแรงกว่าเซต cri นะครับ แต่ว่ามันทำยากต่อให้ไม่ตีบอสเนี่ยเซตนี้ก็ค่อนข้างแรงนะ มีผลกับ damage DoT ด้วยครับ เช่น damage โค damage ไพเนี่ยสามารถผ่านเซตบอสได้หมด อันนี้คือตัว damage ส่วนตัวถึกนะครับ อธิบายเพิ่มเติมอีกรอบหนึ่งก็คือบล็อกทำง่ายมาก แล้วก็พอเราติดบล็อกชัวร์เนี่ยเราจะไม่โดน cri แน่ๆครับ ใช้กับทุก C ได้เหตุผลเดียวกันกับข้างบนครับ C น้อยก็เล่นได้ ต้นเกมฟาร์มวัวง่ายครับ แล้วก็อันนี้อาจจะเป็นข้อเสียนิดนึงเมื่อเทียบกับอีกเซตหนึ่งนะ จะติด CC เยอะหน่อยเพราะว่าเรามีค่าต้านทานน้อยครับ ทีนี้พอย้ายมาเป็นเซต end game ล่ะ เซต end game เนี่ยหรือว่าเซตต้านสถานะเนี่ยมันจะทำบล็อกยากขึ้นครับ แต่ว่าเราอาจจะเลือกที่จะเน้นค่าบล็อกเนี่ยลดลงมาหน่อยเหลือสัก 80%ก็ได้ครับ แล้วก็ไปใส่เสื้อลด damage แทน เพื่อให้มันถึกจากสถานะอื่นๆได้ เช่นไอ้ damage DoT เนี่ยมันไม่ติดบล็อกครับ พอ damage DoT หรือว่า damage จากระเบิดโคเนี่ยไม่ติดบล็อกเนี่ย การที่เรามีลด damage เนี่ยมันจะช่วยลด damage จากส่วนนั้นได้ แต่เราก็ต้องไปเสี่ยงเอาว่าไอ้บล็อก 70-80%ของเราเนี่ยมันจะไปโดน damage ของตัวละครทั่วๆไปเนี่ยติด cri ฟาดใส่เราหรือเปล่า ก็ได้อย่างเสียอย่าง ต่อมาครับจะเหมาะกับตัวละครที่ C สูงมากๆครับ เพราะว่า C6 เนี่ยหรือว่า C4 เนี่ยมันจะได้บล็อกหรือว่าได้ลด damage มาช่วยด้วย แล้วก็ C3 ได้เลือด C5 C6 ได้ป้องกันเพิ่มอีก มันจะเหมาะกับตัวละครถึกที่เป็น C6 ขึ้นไปนะสำหรับเซตนี้เป็นการชดเชยนะครับค่าบล็อกที่ไม่ถึง 100%นั่นเอง แล้วก็เซตนี้เนี่ยจะมีข้อดีคือจะไม่ติดสถานะใน turn แรกครับ ยกเว้นถ้าคุณซวย คุณสามารถโดนระเบิดโค้ใน turn แรกได้ ข้างล่างเนี่ยจะเป็นตัวอย่างของเซตต่างๆนะครับที่ผมได้จัดบิวเอาไว้ให้กับตัวละครทั้งหมดในเกมเลยนะ เพื่อนๆสามารถมาดูเป็น guideline เบื้องต้นได้ ตรงนี้เนี่ยผมขอไม่อธิบายเพิ่มเติมแล้วกันนะ เพราะว่าแต่ละตัวเนี่ยจริง ๆ แล้ว ที่ผมเล่นอยู่เนี่ยมันก็ไม่ตรงกับที่ผมอธิบายครับ <laughs> เพราะว่ามันก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์แล้วก็ขึ้นอยู่กับ meta ต่างๆนะว่าเราจะปรับตัวอย่างไร อย่างตอนนี้เนี่ยผมก็ไม่ได้เล่น speed เลย เพราะว่าผมเนี่ยมีแหวนเยอะพอสมควร แล้วก็ตัวละครเนี่ยมันเริ่มถึกประมาณนึงแล้ว ผมเลยเล่นเป็นสายช้าอยู่ครับตอนนี้นะ แม้จะเป็นทีมเวทก็จะเป็นทีมเวทช้าครับอ้อผมเพิ่มเติมนิดนึงนะครับเรื่องของเสื้อบล็อกกับเสื้อลด damage แล้วกันนะ ตอนต้นเกมเนี่ยเราจะเล่นเซตบล็อกไปก่อนแล้วก็ทำ full block เลย มันจะง่ายสุดครับ เพราะว่าบล็อกเนี่ยมันจะลด damage ได้ 50%ในช่วงแรกๆอะนะเอะอะคือใส่บล็อกไปก่อน ถ้าบล็อกไม่ติดหรือว่าบล็อกไปเจอ cri เนี่ยตรงนี้หายไปก็จริง แต่ค่า cri damage ศัตรูเนี่ยจะหายไปด้วยมันก็เบาอะนะ แล้วก็ late game เนี่ยมันมีอีกอย่างหนึ่งครับก็คือในส่วนของลดความเสียหายที่ได้รับ อันนี้เนี่ย late game เราจะใส่เป็นลดความเสียหายกันนะ แต่ว่า เราจะใส่ก็ต่อเมื่อเราสามารถทำบล็อกได้เยอะด้วย เช่นผมใส่ลดความเสียหาย 1 ชิ้น แต่ผมยังบล็อก 90% อยู่ แบบนี้เนี่ยถือว่าโอเคครับ หรือตัวละครอย่างคาม่าที่มี
ล้วนอนิจจัง
skill บล็อกในตัวเองเนี่ย 33% เราหิวแค่ 70% ใช่ไหมครับ เราทำบล็อก 70% แล้วถ้าเกิดคุณมีของ off สวยๆเนี่ย คุณสามารถใส่เป็นลด damage 2 ชิ้นได้ อย่างนี้ ลด damage 2 ชิ้น แล้วก็ทำบล็อกนะครับใน 4 ชิ้นเลย แบบเยอะๆนะ นี่บล็อก 12 12 มีบล็อก 16 อย่างเงี้ยครับ แล้วก็มีบล็อกเท่าไหร่เนี่ย อันนี้ไม่มีบล็อกนะ มันเกินและคาม่า ถ้าเป็นตัวอื่นเนี่ยต้องหาบล็อกอีกชิ้นหนึ่ง มันก็จะได้ลด damage 42% เลย ต่อให้ไม่ติดบล็อกเนี่ย ผมก็โดน damage เบาลง 42% เสมือนว่าเราติดบล็อกตลอดเวลาเลยนะ อันนี้คือของ late game ครับที่เราจะไปถึงในช่วงท้ายๆ ในช่วงแรกๆเนี่ยคือเน้นเอาบล็อก 100 ก่อนจะเล่นง่ายกว่าครับ
ให้หลุดพ้นจากความวุ่นวายของสงคราม
แล้วก็พอคุณฟาร์มได้เยอะขึ้นเรื่อยๆ ค่อยเปลี่ยนมาเป็นเซตลด damage บวกบล็อกนั่นเอง คล้ายๆกับตัวละคร damage ตัวละคร damage ต้นเกมเนี่ยก็คือจะเล่น critical กับ crit damage เป็นหลักใช่ไหม
ฉันคือตัวแทน ของลิขิตจากสวรรค์
แล้วพอ late game เนี่ยก็ย้ายมาเป็นเซต critical ผสมกับจุดอ่อนนั่นเอง เป็นยังไงบ้างครับทุกคนคลิปนี้หวังว่าจะไม่สมองไหลนะครับ จริงๆผมอยากจะรีวิวไอเทมที่ผมใส่อยู่นะ แต่ว่ามันไม่ตรงกับการเล่นต้นเกมเท่าไหร่ ก็เลยไม่อยากสร้างความสับสนเนาะ เอาเป็นว่าเอาไว้มาดูใน live stream เพิ่มเติมแล้วกันนะครับสำหรับพวกอุปกรณ์ต่างๆนะ ในคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีจ้า